เป็นเมื่อ สวัสดีค่ะ พบกับครูมิ้นอีกแล้วนะจ๊ะ ใครว่างเข้ามาได้เลยจ้า เบิกบานก่อน ใครเข้ามาต้องเต้นก่อนนะคะ
มาเร็วมายามมัวช้า ให้มันสปืด
ส่งหน้าเหลืองรอยยิ้มมาเลยจ้า เบิกบานมาจ้า
มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย
จากเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์นะคะ วันนี้
ใจให้
ที่สัญญาไว้ว่าจะมาบอกว่าใช้ยังไงกดแรงดึงดูดให้มันได้ผลเนาะ มีหลายคนที่ใช้ไม่ได้ผล
เข้าไว้อย่าวัน ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามตะวัน
มาค่ะ มาค่ะ
มันเป็นของเรา
ไลฟ์จบครูเมนก็จะไปตลาดนัดต่อนะจ๊ะ วันนี้มาแบ่งปันเนาะ เมื่อวานโพสต์บอกไว้ว่าใช้กฎแรงดึงดูดยังไงให้ได้ผลเนาะ
ได้เวลาเฮลกันแล้วที่เรา อย่ามัวนั่งซึมเลี้ยวไปทัน
ใครเข้ามาทักทายกันได้จ้า เบิกบานเบิกบาน
ความฝัน
สปาจิจากันสิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาแล้วพัน
ทำให้วันเป็น
สวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนนะคะ
จากตะวัน
ไม่เข้าใจแต่ก็ยังสู้ไหวปล่อยใจให้สบายสบาย
กันสิเรา
มีคนถามเนาะ หลายคนถาม เฮ้ยครูมิ้นไม่โพสต์ ไม่โพสต์ขาย ไม่ไลฟ์ขาย แล้วทำไมขายดี คนขายดีทำยังไงก็ขายดีค่ะ ไม่โพสต์ ลูกค้าก็รู้ว่าเราคือ แม่ค้าแล้วใช่ไหม เขารู้ว่าเราทำธุรกิจออนไลน์ เรา บางทีเราก็ลืมโพสต์บ้าง บางทีก็จะไปโพสต์ในหน้าเพจ แล้วก็อยู่ใน Lazada นะคะ ลูกค้าก็จะทัก ทักทาง inbox มาเนาะ ทางหน้าเฟซก็เลยเออออกมาแบ่งปันดีกว่าเนาะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับค่ะ มีใครที่แบบว่าเป็นแต่ผู้รับอย่างเดียวไม่เคยเป็นผู้ให้ไหมคะ ยกมือเลย
เลี้ยวไปทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
สปาสปาจิจ้ากันจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน เบิกบานจ้า สีสา ปล่อยใจให้สบายสบาย เมื่อวานไปนครนายกมาแล้วก็ไปกรุงเทพนะจ๊ะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ ไม่มีโอกาสได้ไลฟ์ก็ไลฟ์นิดหน่อย ไลฟ์ให้ดูตรงเขื่อน
สปา
จ้ากันแล้ว แต่ละแล้วกันแล้วสิเรา ถ้าทำงานออนไลน์นะคะ คุณจะอิสระ จะไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้
ความฝัน
สปาสปาจิจ้ากันสิจ้า ไม่ต้องรอวันหยุดเนาะ
ลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำ วันเป็นของเราทุกวัน
จากสวรรค์ในหัวใจแต่ก็ยังสู้ไปปล่อยใจให้สบายสบา
จากตะวันในหัวใจ ใจเธอยังสู้ไป ปล่อยใจให้สปือสปา
ย
กันที่เรา
สวัสดีครูพิชดาค่ะ เย้ มามา
เลี้ยวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิต
วันนี้ขี่แพง วันนี้ขี่แพง
สปือสปาที่จากกันสิจ้า มาสิคันลุกขึ้นมาแล้วค่ะ
สิคันลุกขึ้นมาแล้วกัน
เอาตะวันเป็นของเราทุกวัน
นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มเลยเนาะ เมื่อวานได้โพสต์บอกไว้ว่าใช้กฎแรงดึงดูดยังไงให้ได้ผลเนาะ ใครที่อยากดึงดูดเงิน ดึงดูดคนรัก ดึงดูดการงาน ดึงดูดอะไรก็ได้ที่เราปรารถนาเนาะ มันง่ายนิดเดียวค่ะ มันมันง่ายนิดเดียวนะ มันอยู่ที่เราอะ ทำได้หรือเปล่า อนุญาตตัวเองหรือเปล่า คือ ถ้าคุณเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจในตัวคุณเอง ว่าคุณเป็นคนดี คู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจในจักรวาล หรือพระเจ้าของคุณและจักรวาลในตัวของคุณ ถ้าคุณวางใจ เชื่อใจสิ่งที่คุณปรารถนา มันมากองอยู่ตรงหน้าแน่นอน คือ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เนาะ เดี๋ยวไว้มาย้อน คือแบบว่า ถ้าเรารู้จักสำนึกรู้คุณ รู้จักการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ มันจะง่ายนิดเดียว เหมือนคุณมีทางลัดอะ คุณไม่ต้องเดินอ้อม คุณไม่ต้องเสียเวลา จาก เอ่อ ตั้งเป้าหมายไว้เป็นปีๆเนาะ คุณได้มันภายในหนึ่งอาทิตย์ ได้มันภายในหนึ่งเดือน คุณจะต้องตั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะยาว และเป้าหมายนั้นมันจะไปถึงระยะ ยาวหรือเป้าหมายใหญ่ได้เอง ถ้าคุณทำไปทีละสเต็ป เป้า เป้าหมายรายวันเสร็จ รายอาทิตย์ รายเดือน แล้วก็สามเดือน หกเดือน หนึ่งปี แต่ทีนี้การตั้งเป้าหมายในแต่ละครั้งอะ บางคนกดดัน บางคนเครียด บางคนกังวล ตัดสิ่งนี้ได้เมื่อไหร่คุณทำได้แน่นอน คุณคุณเม้นจะบอกแบบนี้ วิธีที่คุณจะดึงดูดเงินเนาะ การที่คุณจะดึงดูดเงินได้ คุณจะต้องรู้สึก รู้จักสำนึกรู้คุณกตัญญูและขอบคุณในทุกสรรพสิ่งให้ได้ก่อน เริ่มที่ตัวเราเอง ขอบคุณตัวเราร่างกายทั้ง สามสิบสอง ขอบคุณมืออันแสนวิเศษที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณสายตาของฉันที่ทำให้ฉันมองเห็นทุกอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน ขอบคุณสมองอันอัจฉริยะของฉัน สมองเงินล้าน ขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่หัวใจผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ คือขอบคุณให้ได้ อย่างน้อย สิบเจ็ด อย่างต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณโทรศัพท์มือถือที่สร้างเงินให้กับเรา ขอบคุณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณสินค้า ขอบคุณ Facebook คือขอบคุณทุกอย่างที่มันสนับสนุนเราทุกด้าน แม้แต่อากาศ แม้แต่ลมหายใจของตัวเอง ถ้าคุณรู้จักสำนึกรู้คุณกตัญญูนะ มันดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาแน่นอน มันมีหลายคนที่ไม่เคยแม้แต่จะขอบคุณตัวเอง ไม่ไม่ขอบคุณร่างกาย คุณมีน้ำดื่มน้ำใช้น้ำกิน มีห้องนอนห้องพัก ที่อยู่อาศัยรถ ยานพาหนะทุกอย่างคุณไม่เคยขอบคุณมีแต่บ่นมีแต่ด่าเขา โอ้ยเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็น้ำมันหมดเดี๋ยวโน่นนี่นั่นคือคุณบ่นอย่างเดียว ยิ่งบ่นนะคะ มันจะยิ่งยิ่งดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา แต่ถ้าคุณขอบคุณเขาเมื่อไหร่ เหมือนคุณขอบคุณร่างกายอะ ร่างกายคุณก็จะแข็งแรง และพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะรับใช้คุณแบบอย่างเป็นทาสที่ซื่อสัตย์มากๆ เหมือนถ้าถ้าใครที่อยากจะมีเงินนะ สมมติคนที่อยากได้เงินเนาะไม่มีเงินเลยคุณไม่มีเงินในบัญชีเลยสักบัญชี แต่คุณรู้ว่าคุณมีบัญชีธนาคารอะไรสมมติเมื่อวานเนาะครูมิ้นเนาะบัญชีไทยพาณิชย์ สมุดบัญชีหายไม่ได้ใช้นานมาก แต่ทีนี้พอไม่รู้เป็นอะไรพอพอผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ และตู้ เอ ที เอ็ม เนาะรู้สึกแบบว่าขอบคุณนะธนาคารไทยพาณิชย์ที่เก็บ รักษาเงินของฉันไว้เป็นอย่างดีให้ปลอดภัย และก็ขอบคุณตู้ เอ ที เอ็ม นะ เดี๋ยวฉันจะมาเบิกเงิน เออ คิดแค่นี้รู้ไหมทุกคน อยู่ๆเนาะ อยู่ๆก็มีแบบว่าคนทักเข้ามาแบบ พี่จะซื้อจะซื้อของกับเราใช่ไหม ถามเราว่ามีธนาคารไทยพาณิชย์ไหมคะ พีคไหมทุกคน มันพีคไหม ไทยพาณิชย์ไม่เคยมีใครถามและไม่เคยใช้จนลืมเลขที่บัญชี จนแบบว่ามีค่ะ แต่ลืมเลขที่บัญชีขอค้นดูก่อนนะ เราเข้าเป็นแอปแอปไทยพาณิชย์เฮ้ยกดตรงไหนวะให้มันเห็นเลขบัญชี พอเรากดดูเอ้ย กดให้มันเปิดเผยเลขบัญชีเนาะ เราเห็นเลขบัญชีเราก็ส่งปึ้งไปให้เขาเลยเออไทยพาณิชย์อันนี้จินตนาโพเหลือง เขาก็โอนเงินมาให้เราในตอนเย็นเลยค่ะ โดยที่แบบมันง่ายแค่นี้เองเหรอ แค่เรารู้สึกขอบคุณน่ะทำไมมันมาเองอะแบบพีคมาก คือไม่ได้ใช้มา น่าจะสามปีนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ไม่ได้ใช้สามปี แต่พอผ่านตู้ธนาคารผ่านธนาคารแบบเฮ้ยขอบคุณ ขอบคุณพูดแล้วขนลุกนะทุกคน ลองเอาไปใช้ ลองเอาไปทำดู ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ รู้สึกได้ว่าเงินของฉันอยู่ในธนาคารนี้ เดี๋ยวฉันมาเบิก เดี๋ยวถึงเวลาฉันจะมาเอามัน เออ ขอบคุณที่เขาเก็บเงินของเราเป็นอย่างดี แล้วเงิน แล้วมีลูกค้าถาม พี่มีธนาคารไทยพาณิชย์ไหม จะโอนไทยพาณิชย์เพื่อไม่ให้เสียค่าธรรมเนียม เราก็บอกหุย แบบตอนนั้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นแบบอุ้ยเป็นไปได้เหรอทำไมมันง่ายขนาดนี้ยิ่งเมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเนาะก็คือไลฟ์ก็แค่โชว์แบบภาพวิวนิดหน่อย คือแบบ มันเดินทางเงินมันยิ่งไหลเข้าเพราะเราอารมณ์ดีจริงไหมคะพอเราอารมณ์ดีสนุกสนานคลื่นแห่งความสนุกสนานมีความสุขมันดึงดูดเงินจริงๆนะทุกคนถ้าทุกคนอยากดึงดูดเงินคุณจะต้องอารมณ์ดีระริกระรีค่ะมีความสุขกรี๊ดกรี๊ดสวัสดีคุณแพรวาสวัสดีคุณ <laughs> สวัสดีคุณพี่แก้วค่ะใช่ใช่ไลฟ์นี้แพงมากๆใครที่อยากได้เงินเนาะ ไม่มีคลื่นสงสัยไม่สงสัยไม่กังวลไม่ลังเลใดๆเลยมั่นใจมั่นใจทันทีเชื่อมั่นเฮ้ยมันได้ อยู่ๆมันก็มาอยู่ๆมันก็มาถ้าใครที่อยากมีเงิน อยากมีรายได้อยากขายของดีเอาไปใช้ค่ะคีย์มันเหมือนกันอยู่ที่โฟลเราจะจับโฟลได้ไหมกับจักรวาลคลื่นของความวางใจเชื่อใจ และเราทำตัวของเราให้มีความสุขไม่เครียดไม่กังวลไม่โมโหไม่หงุดหงิดไม่หัวเสียเจอรถติดยิ้ม เจอวิวขอบคุณครูมิ้นขอบคุณตลอดทางขอบคุณถนนขอบคุณทุกเส้นทางขอบคุณหลอดไฟขอบคุณไฟฟ้าขอบคุณ ท้องฟ้าที่สะอาดเอ้ยท้องฟ้าที่สวยงามขอบคุณต้นไม้คือเราเห็นต้นไม้ที่เขียวชอุ่มแบบขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือของโลกใบนี้มีมากมาย เผื่อเราทุกคนคือเห็นทุ่งนาด้วยนะทุกคนเห็นทุ่งนาทุ่งหญ้าเห็นทุกอย่างมันเขียวแล้วเราแบบว่า ดีใจอะจิตใจของเราแบบหืมอิ่มเต็มอิ่มฟูหุยมั่งคั่งเหลือเฟือเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเราขอบคุณขอบคุณขอบคุณหมดเลย แบบนี้แหละ อารมณ์นี้เลยแล้วคุณจะดึงดูดได้ทุกอย่าง ถ้าคุณอยากขายดีคุณไปดูใครที่เขาขายดีโพสสลิปเงินเงินเนาะโพสสลิปเงินโพสแพ็คของส่งของคุณไปดูและไปไดโวไดโวคือการตื่นเต้นยินดีดีใจปีติยินดีกับเขาไดโวไดโวไดโวดูซ้ำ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 สิบเจ็ดโพสสิบเจ็ดครั้งสิบเจ็ดอย่างสิบเจ็ดคนก็ได้ แต่ให้มันไล่ไล่ไล่กันนะไม่เอาเรื่องลบทั้งสิ้นไม่หงุดหงิดไม่หัวเสียไม่อิจฉานะเอาขึ้นแบบดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นแบบดีใจว้าวของฉันของฉันกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเข้าไปแบบหืมครูมิ้นทำแบบนี้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทำทำทำถ้าเรายังตื่นเต้นไม่พอเราไม่ได้รู้สึกยินดีกับเขาจริงๆยังแบบเออแค่ปากอะแค่ปากความรู้สึกไม่ไปมันไม่ได้ค่ะความรู้สึกไปปากไปความคิดไปแล้วก็จินตนาการเฮ้ยของฉันเป็นของฉันฉันได้แบบนี้ฉันได้แบบนี้ คิดคิดคิดจนเรา หัวขนหัวลุกขนหัวลุกขนแขนลุกแบบเฮ้ยมันแบบนี้แหละอะไรที่มันจะ spark เลยถ้าอะไรที่คุณจะดึงดูดอะไรได้สิ่งไหนที่จะมา confirm คุณอะ เออมันมันง่ายง่ายนิดเดียวคือเราจะต้อง ไปทั้งใจกายวาจาความรู้สึกและ acting ให้มันสุดๆยอดของฉันเย้ได้วูคือดีใจดีใจดีใจแบบ ไม่ต้องเสียงดังก็ได้สมมุติเราอยู่หลายๆคนเนาะกรี๊ดในใจแบบให้สมองเรารับรู้เห็นมองเห็นเป็นภาพยนตร์วิ่งได้มองเห็นภาพเออหลับตาแล้วเห็นแบบเราแพ็คของเราส่งของภาพที่สลิปเงินเข้าติ้งติ้งติ้งกระจิ้งกระจิ้งกระจิ้งเงินเข้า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 อืม คิดไปเลยอยากได้เงินเท่าไหร่มองเห็นภาพ สามพัน สามแสน สามหมื่น มองเลขศูนย์มองเลขศูนย์เท่าไหร่เท่าไหร่เออ เหมือนเราสั่งจักรวาลไงเราสั่งจักรวาลของเราทั้งภายในและจักรวาลที่ช่วยเหลือเรา งานหนักผลักให้จักรวาลค่ะถ้าคุณเครียดคุณครูมิ้นเป็นนะคะอารมณ์เครียดกังวลหงุดหงิดหัวเสียหรือเผลอคิดลบเนาะเผลอด่าเผลอหงุดหงิดแบบ <coughs> อย่างเงี้ย ไปจ้ะ ทุกอย่างแคนเซิลจ้ะคุณจะไม่ดึงดูดอะไรทั้งสิ้นเลย คนจะเผลอมากคนจะเผลอคิดลบแบบนี้เยอะคือไม่รู้ตัวตัวเองหรอกบางทีมีเราไม่รู้หรอกเนาะว่าสีหน้าท่าทางของเราเนาะออกมาไหมบางคนแบบ แบบว่าเครียดกังวลหงุดหงิดคือแบบพยายามอารมณ์ดีแต่เราไม่ได้อารมณ์ดีทั้งภายในเราไม่ดีใช่ไหมภายในเรายังไม่ได้ตื่นเต้นดีใจไม่ได้มีความสุขจริงแต่การฟังฟังครูสิตาฟังฟังแล้วเราเครียดอะหน้าเราก็จะหงิกใช่ไหมหน้าเราก็หงิกพยายามเราไม่ยิ้มเลยจนคนข้างๆว่ามึงเครียดอะไรวะอะไรเงี้ยคือแรกๆจะไม่มีใครรู้ต้องมองกับกระจกค่ะฝึกกับกระจกฝึกกับกระจกและยิ้มให้กับกระจกยิ้มมองตามองตาระหว่างตัวเรานี่แหละมองและก็ยิ้มให้กันให้กำลังใจกันเฮ้ยฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆมันโคตรเก่งนะ อันดับแรกเลยคนเราส่วนมากจะชอบกดศักยภาพของตัวเองกดกดกดศักยภาพตัวเองว่ากูทำไม่ได้กูไม่เก่งกูไม่ไปหรอกกูคงทำไม่ได้เหมือนเขา คลื่นเล็กๆแวบๆออกมาแบบแวบอิจฉานะคะการแวบแบบนี้มันทำให้คุณทำอะไรไม่สำเร็จทำอะไรก็ยาก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบ มีความสุขคือยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งให้ได้ปิติสุขบอกรักกตัญญูรู้คุณค่ะทุกสรรพสิ่งคุณกล้าที่จะขอบคุณเขาไหมคุณขอบคุณทุกคนที่เขาให้ ให้อะไรคุณคุณขอบคุณเขาได้แต่คุณลืมลืมขอบคุณตัวเองขอบคุณจินนี่ในตัวเราอะขอบคุณนะที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดขอบคุณนะที่สร้างพลังแรงใจให้กับเราบางทีมีมีเด็กตัวน้อยๆข้างในอะคุณชอบด่าตัวเองว่ามึงโง่มึงขี้เหร่มึงอ้วนมึงไม่เก่งมึงพูดไม่เป็นมึงขายไม่ได้มึงไม่เหมือนเขา เด็กตัวน้อยๆนั่งนั่งคุกเข่านั่งกอดเข่าร้องไห้ร้องไห้ถ้าใครที่นั่งสมาธิ บ่อยๆนั่งหลายๆรอบคุณจะรู้ค่ะคุณหลับตาไปคุณจะเห็นเด็กน้อยกอด ประมาณห้าขวบคือในตัวเราอะ จิตวิญญาณของเราอะนั่งร้องไห้อะ ร้องไห้แบบ คือเราไม่เคยสนใจอะ ไม่เคยกอดเขาไม่เคยบอกรักและก็ไม่เคย ไม่เคยสื่อกับเขา คุณจะ พลาดมากๆแต่ถ้าคนที่เขานั่งสมาธิบ่อยเขาสื่อกับจิตใต้สำนึกของตัวเองได้ คุณเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปกอดเขาเลย ต่อไปนี้ฉันจะรักเธอมากๆจะดูแลเธอเป็นอย่างดีจะไม่ลืมเธอเธออยู่กับฉันมาตั้งแต่เกิดและจะอยู่กับฉันจนวันตาย เรา จะอยู่ด้วยกันรักกันและวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาคุณจะรู้สึกว่ามีคนคนหนึ่ง นั่งมองคุณอยู่มองคุณด้วยความรักอ่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยถ้าคุณสำนึกรู้คุณขอบคุณร่างกายตัวเองก่อนนอนและตื่นนอนนะ ยังไม่จับโทรศัพท์มือถือคือคุณรู้สึกขึ้นมาได้แบบนั้นคุณจะรู้สึกเลย จะนอนแล้วตื่นขึ้นมาจะรู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งอะมองเราด้วยความรักรักเรามากไม่เคยทิ้งเราเลยนี่แหละค่ะคือถ้าเราจับโฟเดียวกับจิตใต้สำนึกเราได้คุณทำอะไรคุณก็จะทำได้มันได้ดี ถ้าคุณรู้จักทางลัดแบบนี้คุณจะเอาไหม มันเป็นเรื่องของความเชื่อและมันเป็นกฎแรงดึงดูดเป็นกฎวิทยาศาสตร์กฎธรรมชาติ ใครไม่รู้ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่อยากอยู่แบบเดิมผลลัพธ์เดิมๆอยากเดินอ้อมอยากไปนานๆเป้าหมายสิบปียี่สิบปีสามสิบปีไม่มีอะไรอันนี้แล้วแต่แต่ถ้าคนที่อยากจะรอดอยากจะรวยความมั่งคั่งมันมาจากข้างในก่อนถ้าจิตใจของเราคือผู้ให้นะคะการขายสินค้าคุณให้อะไรกับเขา คุณไม่จำเป็นต้องออกมาขายทุกอย่างทุกเวลาทุก เหตุการณ์ไม่ต้องขายทุกโพสต์หรอกแต่คุณแค่บอกสมมติคุณกินลอริต้าแล้วผิวคุณดีขึ้นหน้าอกคุณตึงขึ้น เอ่อน้องหนูคุณกระชับขึ้นไม่มีกลิ่นคุณโพสต์แค่นี้มันช่วยผู้หญิงมากมายหลายคนหลายคู่หลายครอบครัวที่เขาเตียงหักเพราะเขาไม่ดูแลตัวเอง คือบางคนชอบกินปลาร้าชอบกินผักดองชอบกินอาหารทะเลแล้วมันมีกลิ่นใช่ไหมพอคุณโพสต์ว่าเฮ้ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดี เนี่ย แค่นี้คุณได้ให้แล้วนะ ให้คุณค่าให้สิ่งดีๆที่ผู้หญิงหลายๆคนที่เขามีปัญหาเรื่องมดลูกเรื่องข้างในเรื่องน้องไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะตกขาว เนี่ยคือการให้ ให้สินค้าให้สิ่งดีๆกับเขาบางคนกินเอ่อ เอส เอ็ม สมส่วนกินโปรตีนแบบพวกออกกำลังกายหนักๆคุณออกกำลังกายหนักๆคุณกินข้าวเยอะคุณก็อ้วนแต่ถ้าคุณออกกำลังกายและคุณกินโปรตีนโปรตีนมันจะมาสร้างกล้ามเนื้อให้กับคุณสร้างซิกแพคใครอยากมีซิกแพคต้องกินโปรตีนนะคะออกกำลังกายให้ตายคุณก็ไม่มีซิกแพคเพราะว่าเวลาคุณเหนื่อยคุณจะกินข้าวเยอะกินข้าวเยอะกินข้าวเยอะใช่ไหมแต่ถ้าคุณกินโปรตีนก่อนออกกำลังกายนะมันจะดันไขมันที่อยู่ในร่างกายของคุณอะออกไปขับออกไปและสร้างกล้ามเนื้อ นี่แหละคนที่ทุกคนเลยคุณลองสังเกต พวกที่ออกกำลังกายเก่งๆ พวกที่สร้างกล้ามเนื้อฟิตกล้ามเนื้อเขาเน้นโปรตีนค่ะ โปรตีนอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจยี่ห้อไหนคุณก็ไปกิน เพราะว่ามันมีหลายอย่างหลายยี่ห้อแต่อยู่ที่คุณจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับตัวคุณหรือเปล่า นี่แหละค่ะ คือการให้อีกอย่างบางคนให้ให้ให้ในที่นี้คือให้ใจ คุณเก่งเรื่องอะไร คุณเก่งเรื่องทำคลิปวิดีโอ คุณเก่งเรื่องโพสต์สินค้า คุณเก่งเรื่องการไลฟ์สดขายของ คุณเก่งเรื่องทำคอนเทนต์ คุณออกมาสอน บางคนหวงค่ะ ไปเรียนมา เฮ้ย กูเรียนมาคอร์สแล้วเป็นแสน กูไม่สอนฟรีหรอก ใครอยากเป็นอยากเก่งมาเรียนกับกูสิอะไรเงี้ย เออ อันนี้คือจิตของคนโลภของยิ่งหวง ยิ่งหวงยิ่งไล่ สิ่งดีๆไม่มาหาเรา ต่างกันกับคนที่เฮ้ยกูเรียนมาเป็นแสน แต่ว่าถ้าเกิดกูตายไป ความรู้มันก็ไป มันก็ตายไปกับกูใช่ไหม สู้เอามาแบ่งปันมาบอกคนอื่นที่เขาบางคนไม่มีเงิน แต่เขาอยากจะมี เงินเลี้ยงครอบครัว อยากจะสร้างรายได้ คนตกงานเยอะแยะยุคโควิดไม่มีงานทำ เราออกมาสอนค่ะ บางคนเออเขาไม่มีเงิน เราส่งกล่องเปล่าสินค้าให้เขาไปถ่ายรูป สอนเขาให้ความรู้เขาแบบนี้ เรายิ่งสร้างปัญญาสร้างความรู้สร้างเงิน เขาสร้างเงินเลี้ยงครอบครัวเขาได้ ต่างกันกับคนที่แบบว่ากูให้เงิน เหมือนเราให้ปลา เหมือนเราให้ปลาให้อะไรลูกอะป้อนข้าวอย่างเดียวป้อนป้อนป้อน พอไม่มีเราหรือไม่มีใครให้ เขาก็ไม่สามารถหาเงิน หาข้าวหาอาหารหาปลาเป็น การที่จะให้คนเราต้องให้ความรู้ให้วิธีการจับปลาให้วิธีการหาเนาะ ถ้าเราทำแบบเนี้ย มันคือการให้ที่ถาวรให้ความรู้ให้วิชาชีพกับเขา มันจะยิ่งดี การให้ยิ่งให้ยิ่งได้รับค่ะ จิตตั้งต้นของเราเป็นแบบไหนเช็คให้ดีค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูดึงดูดไม่ได้ แรกๆเนาะ แรกๆกูทำไมดึงดูดได้วะยอดขายก็ได้เงินก็ได้อะไรก็ได้ แต่ทำไมมันหดหู่แล้วมันล่อยหลอหรือมันหยุดชะงักคุณมาเช็คที่จิตตั้งต้นของคุณว่ามีความโลภเปล่า ความโลภไหมอิจฉาไหมหรือรู้สึกว่าคุณไม่ตั้งเป้าหมายใหม่ คนที่ไม่ตั้งเป้าหมายใหม่คือคนที่ตายไปแล้วรู้สึกว่าเออพอแล้วปลงแล้วโน่นนี่นั่นนะ ถ้าคุณปลงจริงคุณไปบวชเลย และคุณรู้สึกว่าถ้าบวชแล้วคนข้างหลังคุณเขาดีหรือยังมีความรู้สึกว่าเขามีความสุขหรือยังมีเงินมีบ้านมีรถมีทุกอย่างพร้อมให้เขาหรือยัง ถ้าคุณหนีบวชโดยที่เขากำลังเดือดร้อน เงินก็ไม่มีหนี้สินก็ท่วมหัวเขาอะไรเงี้ย อันนี้คือคุณหนีเอาตัวรอดคนเดียวแบบนี้ก็ไม่ใช่การที่คุณจะได้บุญเนาะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเช็คที่จิตตั้งต้นของคุณให้ดี ถ้าถ้าคุณทำดีแล้วคุณขาดสิ่งไหน คุณต้องดูไว้ว่า เออทำไมมันดูดดูดยอดขายไม่ได้วะ คลื่นอิจฉา คลื่นกังวล คลื่นสงสัย อันนี้ กังวลทุกอย่างคุณตัดออกไปให้หมด ตัดออกไปให้หมด วิธีที่จะช่วยให้คุณมีสมาธิมีจิต ที่ตั้งมั่นเนาะ ที่แบบเชื่อ กับจักรวาลได้เชื่อมกับจักรวาลของคุณได้คุณจะต้องนั่งสมาธิค่ะนั่งบ่อยก็ได้ไม่จำเป็นต้องนาน นะสี่นาทีห้านาที แค่ช้างช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนาะแป๊บเดียวคุณรู้สึกว่าจิตคุณนิ่งสงบนั่นแหละค่ะรีบแผ่แผ่เมตตาให้ตัวเองแผ่ออกไปให้ยังโลกใบนี้แผ่ออกไปก่อนก่อนที่คุณจะอธิษฐานจิตคุณ แผ่บุญแผ่เมตตาออกไปให้เขาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือและจึงขออธิษฐานจิตให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการให้ได้ในสิ่งที่หวังและถ้าคุณได้แล้วรวยแล้วรอดแล้วคุณจะทำอะไรคุณต้องมีสัจจะวาจาหนึ่งคุณอยากเป็นคนดีคุณจะออกมาไลฟ์สดแบ่งปันคุณจะให้คนเป็นแสงสว่างรับใช้ผู้คนเคียงข้างครูสิตาคุณตั้งสัจจะอะไรไว้คุณอย่าลืมนะบางคนลืม บางคนได้ดีแล้วรวยแล้วลืมไม่ออกมาสอนไม่ออกมาแบ่งปันไม่ขอบคุณไม่ขอบคุณครูที่สอนคุณไม่ขอบคุณคนที่ให้โอกาสชีวิตคุณเปลี่ยนชีวิต ลืมว่าเอ้ยกูทำเองกูได้เองเพราะกูฝึกของกูเองเออถ้าคุณเก่งเองแบบนั้นอันนี้คุณระวังให้ดีทีนี้แพงนะคะถ้าคุณไม่รู้จักสำนึกรู้คืนคุณเมื่อไหร่จักรวาลริบคืนเมื่อไหร่ที่จักรวาลริบคืนคุณไม่สามารถที่จะฟื้นตัวได้ง่ายเลยนะเพราะว่าจิตโลภจิตต่ำแล้วอ่ะมันยากเพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนนะคะเอาไปทำดูเนาะวันนี้ครูมิ้นไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ค่ะรักๆค่ะรวยๆนะคะ เจอกันใหม่จ้า